ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ค่อยไปให้พี่เป๊ปซี่นะครับ ก็ทดสอบไม้กันสั่นด้วยนะครับด้วยฝีมือของคุณพ่อนะครับ ก็คุณพ่อชอบมากครับ ใช้งานได้ดีครับ พี่เป๊ปซี่สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดี FC ก่อน ครับสวยๆสวยๆ ก็ที่นอนยังไม่ได้เก็บกวาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อไปเก็บกวาดที่นอนของคุณปู่ทองใบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บกวาดที่นอนของพี่เป๊ปซี่นะครับ วันนี้ก็มาเปิดคลิปที่พี่เป๊ปซี่นะครับ ก็ มี FC หลายท่านว่าบ้านของคุณปู่ทองใบอยู่ไกลไหมไม่ไกลนะครับ จากนี้ไปก็ไม่ไกลครับผม นี่ก็คุณพ่อทดสอบไม้กันสั่นเองเลยนะครับก็ขอบคุณคุณโคคานะครับ ขอบคุณคุณโคคา และหลวงปู่ครับ หลวงปู่ วัดป่า วัดป่าชัยมงคลโคกค่ายครับผม ขอบคุณจากใจครับที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ส่งไม้กันสั่นมาให้นะครับ2 ตัวครับ <laughs> ตัวแรกใช้งานไม่ได้ครับตัวนี้ใช้งานได้ครับ คุณพ่อชอบมากเลยครับ ขอบคุณจากใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจต่อครับที่บ้านของคุณปู่นะครับน้องน่ารักน้องเล่นยังไม่ตื่นนะครับวันนี้ก็คงจะตั้งกล้องเหมือนเดิมครับ ตั้งกล้องให้ FC ได้ชมครับ ก็ให้ภาพบรรยายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปที่บ้านของคุณปู่กันเลยครับผม ครับก็คุณพ่อก็ได้ปลุกน้องน่ารักขึ้นมาครับ นี่ครับ จะให้น้องน่ารัก บรรยายครับตอนแรกเราว่าจะถือกล้องนะครับ แต่ก็ให้น้องน่ารักบรรยายดีกว่าครับ บ้านคุณปู่อยู่ไกลไหม
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยไกลนะครับ นี่เพิ่งตื่นนะครับนี่ เพิ่งตื่นได้กี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่ชั่วโมง
นี่ครับคุณพ่อก็จะพาน้องน่ารักเดินไปนะครับ บ้านของคุณปู่ก็นี่ครับอยู่ไกลๆเองอยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ใช่อยู่ไกลๆนะคนงานเนาะ วันนี้ก็ทดสอบไม้กันสั่นจากหลวงปู่นะครับ แล้วก็คุณโคขาครับใช้งานได้ดีมากครับดีใจมาก คุณพ่ออยากได้สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูถึงบ้านของคุณปู่นะครับไม่ไกลนะครับก็แสงเยอะหน่อยครับเช้าๆครับ นี่ครับจากนู่นมานี่ก็ไม่ไกลครับประมาณ100 กว่าเมตรได้นะลูกเนาะ100 เมตร100 กว่าเมตรนี่แหละ
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
ครับนี่ก็ถึงบ้านของคุณปู่แล้วครับ โอ้ได้ไม้กันสั่นมาดีดีมากเลยลูก ดียังไงคือเราสามารถเดินถ่ายได้นะครับ นี่ครับน้องช้าง แล้วเราก็จะเดินเข้าไปบ้านของคุณปู่กันครับ ไปดูอาการของคุณปู่ นู่นครับคุณพ่อลุนก็ นั่งผิงไฟรออยู่นู่นครับ ครับก็มาถึงแล้ว
ตั้งเลย ตั้งกล้องไว้ในเก้าอี้
นี่ครับคุณปู่เป็นยังไงบ้างครับไล่นกหรือเปล่าวันนี้
เฮ้ยนกจะเกี่ยวอะไร
ฮะ ก็ปวดหัวไง
ใช่นก
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บกวาดที่นอนให้คุณปู่นะครับเมื่อวานตอนเย็นนิ่งมากเลยครับ เมื่อวาน ดูคุณปู่ action นะ โอ้โห มีการเก๊กท่าด้วยนะคุณปู่นะ เชื่อ มีการเก๊กท่าด้วยคุณปู่ ก็มาลุ้นภารกิจวันนี้ต่อนะครับ เก็บกวาดที่นอนของคุณปู่ทองใบเสร็จก็จะไปเก็บกวาดที่นอนของพี่เป๊ปซี่ต่อฮะ น้องนาง มาถือเลยครับ ก็วันนี้ก็ขี้ เยอะเลย โอ้
วันนี้ก็ คุณปู่แกก็เยอะเลยนะคะ
เอาเลยเข้าไปเลยไม่เป็นไร วันนี้คุณปู่ใจดี
นี้คุณปู่ใจดี
กับลูกกับหลานก็จะได้กินดีแหละ
น่ากว้างเลย
อาจารย์ได้กับอะไรก็ต้อง
จำมันคือ คนนี้ คนนี้ ก็พอ
วันนี้คุณปู่แกเข้าไปหลบใน มุมเสาแบบไม่ต้องบอกเลย
ไปเป็น ไปก็ที่เนี่ยลูกค้า
มันยายเนี่ยน่ะ ฮะเป็นยังไง ตามมาเป็นห่วงไหม
ไปไม่ <laughs> ไปไม่เป็นเลย วันนี้คุณปู่แกก็จะไม
โอ้อ้อมเขาก็เจ้ามีกล้องไอ้โทษ
่ดื้อเหมือนครั้งก่อนนะคะ ก็เชื่อฟังดี
นะ ถอดรองเท้าก่อน
ไม่ต้องเตะ <laughs> เข้าไปเก็บข้างในนะคะ
เย้
จับ
จัดบนเหรอฮะ
มา
เออ จัดเอ็ดเดินข้างเนี่ยวะ
จากกระตุ้น
อี
ราก็
เออ
กัดแล้วเที่ยว
เดี๋ยวหาจัด จัดให้ไอ้
อะไร
ไม่ปะทะ
เห็นไหม
ปะทะแล้ว
จัดไก่พิจารณาเนาะ
จัดแรงเที่ยว ไอ้บอยจะวิ่งก่อน
เยอะจัด
ยัดจะบังคับ
เป็นฉากระทึกเลยนะคะเมื่อตะกี้
อาจารย์
เสียวเลยทีเดียว
กันจู้ที่เขายังโซ่
เออ เออเออเออ กูได้เฮ้ย
เขาว่าทำถูกเปิด
เออ
ลำก่อน
ที่เราน้องบึ้นเล่นที่ เล่นน้องกะตีอันตัว
มันยังไงเป็น
ได้ เออ เฮ้ย
คลิปนี้หนูก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดเยอะนะคะ
เนาะ
เพราะว่าตื่นเช้าๆอาจจะแบบ
มอลว่าอยู่ไหนเด็ดไป
<laughs> มึนงง
เออ
ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ตื่นเช้าๆแบบนี้
จัดลือได้มันเท่า นะคันว่านะดีน้อยจัดได้ปะเนี่ย
ก็เลยไม่ได้พูด
เออ
ก็เอารถมันออกเลย
คือเนาะว่าลองกันคือแท้ๆ คุยโคโนคุยโน
คุณตา
<laughs> วันนี้เรามีคลิปเด็ดนะคะ
คุณตาบนคุณตาบน
คุยโนมักโนมอแท้ๆคนเขาชอบแท้ๆแต่มาทำให้
ผู้ใหญ่มาเกี่ยว
ติดเรื่องเยอะก็อดไม่ได้อ่ะ
คุณพ่อรุนบ่นแล้วนะคะ
ให้ลูกหลานอดได้ไงทำอย่างนี้ ใช่เขาจะกลัวขนาดนั้น ถ้ากลัวขนาดนั้นเขาจะกล้าเก็บที่โบ ทำให้คนกลัวนั่นแหละมันจะเจ็บตัว
เป็นไรนะทำไมไม่พูด
เอ้า
พูดไม่ออกพูดไม่ออก พูดไม่ออกเลยน้องน่ารักพูดไม่ออกเลย
เอ้า
ก็ธรรมดา เมื่อกี้เขามัวแต่เขาลองเมื่อกี้เขามัวแต่จับตู้ด้วยแหละ
ธรรมดาแต่ช้างตกมัน
แล้วเขาไม่ได้มองว่าเราโยนคาบไปนะ
ที่ระทึกใจเลยเนี่ยดูในเดิน
เขาไม่ได้สังเกต ว่าคุณพ่อจับคาดไปนะคะ
ในเดินทุกเลย นี่จะทำเล็กลองดูเลยเด้อ
เขาลองพระใหม่
แต่ก็ตัวยอมรับตัวไม่เป็น ดูว่าจำมือ
กล้าขึ้นเหรอ
นอนที่ทุก มา เก็บไป มาที่มา มามวยมา มา มา ไอ้พี่ต่อมาถอยมาถอย ถอย ถอยมา
คุณปูเป็นไรเมื่อกี้
มา
คุณปูตื่นเต้นเลย
คุณปู่ตกใจ
มามามา
ดีคุณตาไม่ปะทะด้วย
มา
ถ้าเกิดการปะทะก็จะอันนี้ขึ้นกว่าเดิม
พากันเลือดออกเลยเนาะ
ถ้าปะทะก็เขาก็อาจจะ
เฮ้ย
ตกมันอั้น
ไปเก็บ มาเก็บ
คลิปวันนี้จะยาวกว่าปกตินะ
เออ
ยาว
คะ
เออ เอ เนี่ยมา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 
อ้าว
มา
อ้าว
มา มา
จ๋า
กลัวก็กลัวแต่ทำใจมา
เขากลัว
เขาไม่กินเลยค่ะ
มามามา
ปูทองใบ
มาสิมา
ปูทองใบกลัวคุณตา
มา เมื่อยี่ไอ้
<laughs> ไม่กล้าเข้ามากิน
ที่นามามา
ใช่เขาไปแล้วนี่ ไปหลบหลังเสาอีกแล้ว
จะตามมาทางนี้มา
เขารู้ว่าเขาทำผิด
ถอย ถอยมา มา
แล้วก็
มา มา มา
สนุกวันนี้เลย
มา
วันนี้ระทึกดี
เป็นยังไงพูดไม่ออกเลย
วันนี้ระทึกดี เห็นฉากนี้พูดไม่ออกเลย
มา มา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  มา
ก็เป็นธรรมดาครับ
มา
ดีคุณตาไม่ปะทะด้วยถ้างั้น
มาเก็บ เก็บเอามา
อั้นอีกไม่ตกอีก
เก็บ
จะหนักกว่าเดิม
มา มามา
เราก็ต้องวิ่งแบบนี้นะครับถ้าเขาโดดใส่เราก็ต้องวิ่งครับเพราะว่า
มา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 
เราไม่ปะทะนะครับ
เก็บ
ถ้าปะทะเขาก็จะยิ่งระแวงหนักไปใหญ่
เก็บเอา เก็บเอาหก หกคู่ไอ้กระตุ้นดู
ใจเย็นหนูเท่า ใจเย็นแล้ว
เอามาซื้ออย่ามาซื้อเนาะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
อ่ะวันนี้ก็คลิปยาวหน่อยเนาะ
ใช่วันนี้ก็คลิปยาวกว่าปกตินะคะ ถ่ายยาวกว่าปกติเลยวันนี้ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับครอบครัวพายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม
บ๊ายบาย